อ่า ขอใหม่นะคะ เออ
ครูว่าไง
เออไม่เป็นไรหรอกค่ะ แบบมันอันนั้นนะคะมันคือแบบสอนรถเจมก็แหละไม่ค่อยได้ค่ะ
อ่าถ้านักเรียนกับคุณครูไม่ไปหน้ามาหลังก็มะม่วงน้ำปลาหวานก็จะไม่ได้กินกันนะคะ
โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้นะ โด เล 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 ไม่เป็นไรเลแล้วก็โดเลเลย เลก็คือวิธีแก้ไขปัญหาก็คือแบบเลถ้าไม่ยังไม่ได้กดคอร์ดก็ข้ามไปก่อนเลยก็โดเล งงไปหมดแล้ว
อีกรอบสิ ขอสามรอบแบบชัวร์ๆด้วยนะ
รอบหนึ่งแล้วนะคะอีกสองรอบนะ
โค้ชถ้าโค้ชดูนักเรียนโค้ชไม่ดีนี่โค้ชโดนนะ
โดนอะไรคะ
โดนตัดแต้มนะ ไม่ได้กินน้ำมะม่วงน้ำปลาหวาน
หนูทำเองก็ได้ค่ะ
โอเค
เอาน้ำปลามาแล้วก็ใส่ใส่เออใส่ใส่
หนูทำเป็น
ใส่อันนั้นก็หวานแล้ว เออ เยอะเลย โด <laughs> โอ้ my god อีกสองรอบสองรอบสู้ๆ อีกรอบเดียวอีกรอบเดียวอีกรอบเดียว
<laughs> สู้
เดียวอีกรอบเดียว
รู้สึกว่าจะเป็นลม
โด โดโดโดเร
พิจารณานานเหลือเกิน
<laughs> โอเค
ไปกินมะม่วงน้ำปลาหวานกัน
เยี่ยมเยี่ยม
ไปล้างมือ
<laughs> แต่ละคน
ไป
แต่ละคน
เดี๋ยว